ออกแบบลายเซ็น เซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีกันย์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ก็นับตั้งแต่วันจันทร์ที่เอ่อยี่สิบ จนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนะ นะครับ สัปดาห์หน้านี้วันจันทร์เป็นวันที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ จะมีความหงุดหงิดใจอ่ะ มันหยุดจู่ๆแม่งหงุดหงิดขึ้นมาเฉยๆอ่ะ เออ แล้วก็อารมณ์เสียนะครับ งดเดินทางวันจันทร์นะ หรือถ้าเกิดจะไปออกกำลังกายไปเล่นอะไรที่มันโลดโผนหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องระวังวันจันทร์นะผมว่าอยู่บ้านนั่นแหละ เออ นะฮะสบายๆแล้วก็อย่าไป ขัดแย้งโต้แย้งอะไรกับใครมากวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวมันจะนำมีเรื่องหงุดหงิดจุกจิกมาให้นะ อังคารพุธก็เริ่มขยับดีขึ้นนะครับ ภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ดาวหลายๆดวงยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดาวอาทิตย์ได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ นะครับ ลัคนาราศีกันย์นั้นเป็นลัคนาราศีรูปคน ดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์ที่ทับลัคนานั้นได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ ซึ่ง อาทิตย์ก็ทับลัคอยู่ได้กฎเกณฑ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นเกษตราธิบดีเป็นเจ้าบ้านของชาวลัคนาราศีกันย์โดยแท้ทำให้ภาพรวมๆนั้นทำให้ภาพรวมๆนั้นคุณยังมีความสำเร็จดีอยู่นะครับ แล้วก็การเงินนั้นถือว่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เพราะว่าดาวศุกร์เองเนี่ยก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินด้วย เล็งไปยังดาวดาวมฤตยู ดาวมฤตยูเล็งมายังดาวศุกร์นั่นหมายความว่ามีโอกาสจะได้เงินแบบไม่ได้คาดคิดนะ ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ อย่ากันนั้นเลย <laughs> นะครับ วันพุธพฤหัสนะ ระวังปากเสียงกับคนรักคู่ครอง เป็นสองวันที่ไม่ดี เป็นสองวันที่ดูเหมือนกับมันจะมีเรื่องทำให้เหมือนเหมือนกับเป็นชนวนชนวนน่ะทำให้ขัดแย้งทำให้มีปากเสียงกัน แล้วก็วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับ ก็แฮปปี้ขึ้น การเงินการทองอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สัปดาห์หน้านี้ก็จะมีวันจันทร์ที่ไม่ดีนะครับ ผมบอกไปแล้ว แล้วก็วันพฤหัสศุกร์เนี่ย เรื่องอื่นโอเค แต่ให้ระวัดระมัดระวังปากเสียงกับคนรักคู่ครอง นะ มันเหมือนกับมันมีการยั่วโมโหกันอะไรสักอย่างหนึ่งจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้โคตรแม่งเราแต่ว่าทำให้ต่างฝ่ายต่างไม่พึงพอใจกัน นะฮะแล้วก็พยายามอย่าให้มันขัดแย้งกันไปมากกว่าที่มันควรจะเป็นนะผมติงและเตือนไว้ชัดเจนแล้ววันพุธพฤหัสเป็นสองวันที่ต้องระวังนะครับ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีกันนั้นนะครับคุณมีดาวที่ตีโกณถึงลัคนาเรียกว่าตีโกณร่วมธาตุดินทำให้ชะตานั้นมีความเข้มแข็งอย่างดีนะครับคุณยังมีความสำเร็จต่างๆในเรื่องของการงานทำอะไรก็ตามในเรื่องของการงานนั้นยังได้รับการสนับสนุนดีอยู่ นะครับแล้วก็คุณจะต้องดีลงานกับคนทั้งคนที่เก่งๆคนที่มีอิทธิพลคนที่มี power นะครับด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์และดาวราหูตรงนี้สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่นำประโยชน์มาให้คุณทั้งสิ้น นะครับเผลอๆอาจจะมีใครมาชวนคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเรื่องลับๆเรื่องไม่ค่อยเปิดเผยก็เป็นไปได้ นะฮะหมายถึงเรื่องของงานนะกลับมาเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งความรักของชาวลัคนาราศีกันนั้น แท้ที่จริงแล้ว ดาวเจ้าเรือนคู่ครองยังคงครองอยู่ในเรือนอาริอยู่สิ่งที่หวังจะได้บางทีไม่ค่อยได้ครับมักจะไปได้ในสิ่งที่ไม่ได้หวังไว้เช่นเราอยากจะให้ความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งแม่งพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นมันเสือกไม่ค่อยพัฒนาแต่คนที่เราไม่ได้เทน้ำหนักให้เท่าไหร่มันด้านหาเสือกจะพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นนี่คือข้อแปลกของดาวที่อยู่ในเรือนอริตรงนี้แล้วราหูไปอยู่ในเรือนของดาวเออดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนของดาวราหูด้วยมักจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเสมอ บางคนเราคุยด้วย ดีๆเป็นมิตรไมตรีเป็นเพื่อนธรรมดาจู่ๆกลับจะชอบกันขึ้นมาเฉยๆเออแปลกนี่แหละฮะคือความแปลกของความรักของชาวลัคนาราศีกันในช่วงสัปดาห์หน้า
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล